เราจะขอเข้าสู่พิธีการแสดงหน้าไฟ ให้กับพี่น้องเป็นการปรับอารมณ์ ปรับบรรยากาศสักครู่หนึ่งนะคะ ซึ่งการแสดงครั้งนี้ดิฉันตั้งชื่อว่าตั้งชื่อว่าอย่างนี้นะคะ ทุกท่านอาจอาจจะไม่เคยได้ยิน อาจจะบอกว่าการแสดงครั้งนี้เรียกว่าชื่อว่าเบญจมุทิตาอะไร ที่ใช้คำว่าเบญจ ซึ่งแปลว่าห้า ห้ามาจากไหน ห้ามาจากศิลปินห้าท่านดังต่อไปนี้ นั่นก็คือท่านแรก ท่านอาจารย์วิทยาวงศ์กาฬสินธุ์ท่านที่สองหมอลำวีรพงษ์และสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านที่สาม ศิลปินเดือนเพ็ญอำนวยพร ท่านที่สี่ศิลปินเฉลิมพลมาลาคำและท่านที่ห้าศิลปินแพรวพราวแสงทอง ทั้งห้าท่านนี้ดิฉันได้ตั้งชื่อไว้ว่าเบญจมุทิตาอาลัย เราจะได้ชื่นชมกับศิลปินท่านแรก อาจารย์วิทยาวงศ์กาฬสินธุ์ณบัดนี้ขอเสียงต้อนรับท่านด้วยความเคารพค่ะ
ครับหมอแคนมือนีเป็น ศิลปินสร้างศิลปินนะครับที่ได้รับเลือกโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ผ่านเข้ารอบระดับประเทศนะครับน้องเต็งหนึ่งนะครับจากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ครับ
ขออนุญาตก่อนที่จะ ได้แสดงความรักความอาลัยของน้องนิด เรารู้จักมักคุ้นกันตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นดาว ยังอยู่ในอาการ เสงี่ยมเจียมตัว เราเป็นผู้ที่ไปคอมเมนต์อยู่ห้องแปะ คิงสาวชุดหยุดน้ำตาเถิดน้อง ลุงฟ้าก็จะรู้ดี เพราะว่าพวกเราจะอยู่กรุงเทพ เราก็จะมีโอกาสห้องนั้นห้องนี้ วันนี้ขอบคุณทุกคนศิลปินมาเยอะมาก ไม่ได้เอ่ยนามไม่ได้เอ่ยชื่ออย่าถือโทษโกรธเคืองนะครับ ไม่ได้ทอดผ้าก็ไม่เป็นไร เอาโหสิกรรมให้กัน ประมาณนี้ เป็นกรลำเขียนเมื่อเช้านี้ สัมผัสอย่างไง วันนี้อาจารย์กาดำสมบัติพรหมวิชัยก็ไม่รู้อยู่มุมไหนมาแล้วเจอกัน อ่ะว่ากันเลยลูกทำงาน แคนเป็นดนตรีอีสาน หลังจากพูดนิดนึงเอาเป็นลายน้อยด้วยลูก กลัวไม่ถึงเพราะว่ามันต่ำไป ใส่รีเวิร์บให้พ่อใหญ่ในเด้อ อนิจจังสังขารนี้ ให้ คือกัน มัน บ่แน่ เกิดแก่ เจ็บตายหมายได้หู คือกันแท้ ผู้สุคน บุญนำพา โอ้ยหนอ สาธิตทองจันทร์ เออ คนฟังเอ๋ย นายสานิชชัยทองศรีซื่อเดิมเข้า น้องหัวลิงคือบ้านเกิด ขอชูเชิดเสียงเปิดดังซื้อกอง คนย่อย่องเก้าขาน ลูกกาลสินทินบ้านน้ำสาธิตทองจันทร์ถือเป็นคนสำคัญ ถือเป็นคนสำคัญพรสวรรค์มีเหลือล้น มีใจหวังมีความเพียรเป็นเบื้องต้นคือเหตุผลอยากดังเด่น ทำให้ดู อยู่ให้เห็น ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นหมอลำนักร้องใจของไว้ได้ไต่ตาม ขยันทองบ่มองข้ามมีโอกาสบันทึกเสียง หยุดน้ำตาเถิดน้องคือสำเนียง เรียบเรียงเอาไว้ เป็นลำเดินทำน้องขอนแก่นกะแม่นได้ เป็นลำเดินทำน้องขอนแก่นกะดังได้ไปทางใดกองสนั่น ปากโกรธใจคิดถึง อีกหลายเพลง อีกหลายก่อนว่านั้น ซื้อดังกองทั่วไทย ท่านอาจารย์คำเกิงท้องจันทร์ปั้นแต่งไว้น้ำสาธิตท้องจันทร์หลายก่อนลำตามเลวพลัน คนหมู่กันในน้ำนี้ ปากโกรธใจคิดถึงดังเต็มที่มีสื่อดังยังบ่อยู่ ชีวิตการต่อสู้หาเงินเลี้ยงครอบครัว ตะเวนไปจนทั่วในผืนแผ่นแดนไทย คำกระบืนขึ้นกะไปใส่ใจเต็มลอยการพักผ่อนนั้นมีหน่อยคอยเอาใจผู้ตั้งทาแฟนอยากพอพบหน้ารอถ้าฟังพินิจห้อง ฟังลำลองอยู่ประจำมีบางเตือแก้วเสียงช้ำทำให้ลาไปตามไว้ ใช้งานหลายคงบ่ไหว หมู่โลกไทยการุมเหล่า กายสังขารกะปานเขาเอิ้นสูงไว้ไปตามว่า อนิจจังวัฏสังขารา มนุษย์สานีบ่พ้นสู่คนใดกะดังกัน นายสาธิตทองจันทร์ว่านั้นถือปั้นแต่งเป็นคนดังหูได้ฟังเสียงลำหากอยู่นำไทยบ้าน มีผลงานทางด้านการแสดงเป็นวงใหญ่ อาจารย์คำเกิงทองจันทร์ปั้นแต่งไว้ซื้อดังกองทั่วไทย พี่น้องเออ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  พี่น้องเอ๋ย มาบัดนี้เหลือแต่เสียงคงจำได้กายดับไปพ้นบ่วง น้องนิดเอ๋ยทิมเหือนสารกวงต่อกวงวางไว้อยู่หลังชีวิตคนมันหนักหยุดอยู่ยังตั้งเทียงคือความตายร่างกายเผาทำลาย คืนสลายสูญสิ้นกายถมดินมาลายมั่งร่างสลายกายเป็นเทาอันชีวิตมนุษย์เฮากะหากเป็นจังสี อันชีวิตมนุษย์เฮากะหากเป็นจังสี หนีได้กะบ่เหลือ มือนี้หนอขอบคุณเด้อ ศิลปินท่านนายกสมาคม ท่านด็อกเตอร์วีระพงษ์ อาจารย์ปอฉลาด แม่อังคณาง ต้นตำรับแม่คู่พิสมัยเพชรล่มโชย และญาติมิตร มาเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่อะไรหามาทำบุญกินทานผ่านตาเห็นได้ ล้อมดวงใจน้อมสงให้ดวงวิญญาณสถิตสู่ อยู่วิมานชั้นฟ้าพลาสั่งสังสม สาธิตเอ๋ย น้องนิดเอ๋ย ขอให้พ้น ทุกมุมเสวยทิพย์ในแดนสวงเด้อคำเอ๋ย อย่าห่วงหลังพะวงน้ำผู้อยู่หลังทั้งสิ้น สนุกกิน สนุกกินสนุกใช้ ใส่เสียงลำนำกอมบริวารมีมากพร้อมย่อมือน้อมทรงพร แนวใดหนอ แนวใดผิดเดือดร้อนตอนยังอยู่นำกัน กายกรรม วจีกรรมมโนกรรมจงอภัยอย่าเหลือข้าง อโหสิกรรมทั้งสองข้าง ปาปล่อยวางทั้งสองฝ่าย สาธิตท้องจันทร์เอ๋ย ไป สบายเสวยสุขทุกบ่พอ ย่อมือนอ ส่งสการ แดนวิมานเอ๋ยหนอ ศรัทธา เด
ครับนี่คือเสียงของท่านอาจารย์ วิทยาวงศ์กาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะสาธุสาธุสาธุเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ไอ้นิดสาธิตท่องจันเอ้ยเมื่อนี้น้องดวงเดือนกับดวงตาได้รับมอบหมายเป็นตัวแทนจากสมาคมหมอลำเมืองกาฬสินธุ์โดยรับอนุญาตจากนายกสมาคมอ้ายวีรพงษ์วงศิลป์หรือสิทธิพงษ์โทไคสอนน้องขอน้อมรับทรงอ้ายเด้อ หากดวงวิญญาณอ้ายอยู่ทางไหนตั้งรับรู้เด้ออ้ายเด้อว่าทีมงานสมาคมก็ได้มาหมดสุขุสู่คนเด้ออ้าย โอ้ย โอ้ย ละน้อง ละว่าใจเอ๋ย แล้วในหัวใจลูกเมียเศร้าเหงาในสวงบ่ฮู้สวง ไอ้เนตรสาธิตท้องจะเหนื่อยในหัวใจลูกเมีย มันมาปวดโนรวดร้าวมันขัน เจ้า เงาอุราโอ้ยเด้ น้องเอ้ยโอ้ยน้อโอ้ ยละนา โอ้ยย่าแม่ย่าพ่อเอ๋ย เสาร์ที่หกกันยาพาใจเศร้า เหงาในสวงยามหูข่าว ทีมสมาคมหมอลำกาลสินธุ์นั่งหัวใจปวดร้าวขนิ่งอายผู้ห่างไป พี่สาธิตน้องจัน ผู้คนดีของน้องอายอ้าวอีสานน้อยใหญ่ น้องยังห่วงอะไร คิดน้ำอายตั้งแต่กี่โอ้ยบุญนี้จังแม่นเฮา พี่สาธิตเอ๋ยนี่ละน้อพนว่านี่จังว่าตาสังคารานี่คำบาลี เพิ่นได้ว่า โอ้ยทุกคนเฮาเฮาเกิดมาสังขารบ่เที่ยงมันมันผันเปลี่ยนเปลี่ยนไป เกิดแก่เจ็บตายคนเฮาเลือกบ่ได้วนเวียนไหลเป็นเนื่องเน็ต การเดินทางของชีวิตแต่ละคนเวียนว่าย เกิดกับตายเป็นของคู่ไปเด้นอ บ่แตกต่างตามบุญกรรมผู้ที่สร้างได้วางไว้อนัตตา คือจังไอ้สาธิตนี่แหละ เพิ่นไปแล้วสู่ภพนาชีว่ามอดดับขัน ไปสวรรค์เมืองแมน เมืองแมนอยู่ดาวดึงฟ้า บุญพลายเคยสร้างเดินมาสุดสายทางได้ลาล่างไปลอยลอย พี่เอ้ยป่าลูกเมียญาติพี่น้องของเจ้าหอบวางไป เจ้าสิหูบ่หนอ ว่าลูกเมียญาติพี่น้องห้องให้เศร้ากำระกำใจ น้ำตาไหลลินดา บ่อาจทำหัวใจได้
แล้วมาส่งสการในมันนี้ทั้ง เอฟ ซี ทั้งศิลปินทั้งหลายกายให้เป็นที่รวนนอนนั่งให้เป็นสุขเด้อทานเด้อ สนุกกินสนุกทานอยู่วิมานเมืองฟ้า บุญพลามาวันนี้ให้น้ำอยู่ให้อยู่ ทรง คอยสุมประสงค์ สุขสำราญกันเหมือนเท่า ทำบุญแล้ว จงเจริญ สุขคน เด้อ ไว้นอ ไว้นา โอ้ยละนา สาธุสาธุสาธุ
อันนั้นคือตัวแทนของสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์และลำดับต่อไปเพื่อเปลี่ยนปรับอารมณ์นิดนึงขอเรียนเชิญศิลปินเฉลิมพลมาลาคำ ไอหำของพวกเฮาค่ะเชิญค่ะ
ครับท่านนายกหำนะครับ นายกเฉลิมพลมาลคำ เอิ่นง่ายๆอาจารย์หำฝ่าขาดนะครับ ครับอาจารย์ครับ
ก็ ขอนมัสการพระคุณเจ้า เรียนอดีตท่านผู้ว่าสุภกิจก่อเจริญยศพร้อมกับครูบาอาจารย์ ทุกๆท่านนะครับพี่ เอกมตะมาจากหนองคายครับ ในฐานะผมเป็นศิลปินที่ ฮ้องเพลงกันมาโดน รู้จักสาธิตทองจันทร์มานานมากตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า จนสมัยนี้ก็ยังร้องเพลงคู่กันอยู่ครับ แต่ว่ามือนี้ต่อไปเดี๋ยวพี่นิดเด้อเฮาลงไปคนละทางเลย บ่ไปเวทีเดียวเด้อ ครับ แยกทาง พี่นิดแล้วเป็นเทวดาครับ ถือว่าเป็นเทวดาขับกล่อมพี่น้องแฟนเพลง มือนี้ก็ถือว่าเป็น ความหัก ความศรัทธา ที่มีให้กับพี่นิดสาธิตทองจันทร์คน พี่น้องก็มาให้กำลังใจนะครับ เชื่อว่าถ้าดวงวิญญาณมีจริงนะครับ เคยบอกกับผมตลอดว่า ท่านนายกอยู่จักร้อยปีเด้อนะครับผมก็ว่าครับ พี่ลุงโลดเพชรธงชัยมันก็ไปจุน้ำกันอยู่เลยครับฉะนั้นผมก็เลย มีโอกาส เขียนเพลงครับในช่วงที่เพิ่นจากไป และจะบันทึกให้เป็นประวัติ คนตายศิลปินตาย อย่าว่าปิดตำนานเลยครับไม่ใช่เขาไม่ได้ปิดตำนาน แค่เขาเสียชีวิต เขายังมีตำนานอยู่ครับ ผมถือว่าการที่จากไปแต่ละคนของศิลปินไม่ใช่ปิดตำนาน เขาคือตำนาน คือพรศักดิ์ ส่องแสงครับปิดตำนานมันบ่แมนครับยังเป็นตำนานอยู่ ลูกหลานได้ศึกษาเนาะครับเนาะ เอ่อ มื่อนี้ก็เลยสิ มีเพลงมาฝาก พี่เนตรเด้อเขียนแถวเด้อเพลงเด้อ และวันนี้ขอเป็นตัวแทนให้กับศิลปินทุกๆท่านนะครับที่ไม่ได้แสดงออกบริโภคในพี่นิด ก็ผมในนามตัวแทนของศิลปินทั้งน้องอ้ายลูกหลานทุกคนครับ ในที่สุด วันนี้ ก็มาถึง วงการหมอลำตะลึง โลกโซเชียลออดกันทั้งวัน ส่งข้อความ แด่พี่นิดสาธิตทองจันทร์ จากไปอย่างหุนหัน บ่ทันฮอดใจสั่งลา แต่ อดีต จนถึงปัจจุบัน สาธิตทองจันทร์ ยังเป็นขวัญใจ ตลอดมา ด้วยความหักแพง ที่แฟนให้บ่ได้สร้างสา จากมือนี้ฮอดมือหน้า สิบ่มีหมอลำพายแค่ สุดอาลัย พี่นิดสาธิตทองจันทร์ คนสำคัญ รู้ข่าวสุดเศร้าใจแสน เทพบุตรเสียงฮิต ยากสิหาใครมา แทน ต้องจากลาแฟน บ่มีวันสิหวนกลับมา ชีวิตจบ ไม่ใช่ว่าปิดตำนาน ยังมีผลงาน ให้ลูกหลานได้ศึกษา ขึ้นสู่สวรรค์ สันฟ้าพุนเด้อคูบา หากบุญนำพา พบกันชาติหน้า ข้ามี สุดอาลัย พินิจสาธิตทองจันทร์ สูญเสีย คนสำคัญ รู้ข่าวสุดเศร้าใจแสน เทพบุตรเสียงฮิต อยากสิหาใครมาแทน ต้องจากลาแฟน ไปลับบ่หวนขึ้นมา ชีวิตดับ ไม่ใช่ว่าปิดตำนาน ยังมีผลงาน ให้ลูกหลานได้ศึกษา ขึ้นสู่สวรรค์ สันฟ้าพุนเดอคู่บา หากบุญนำพา พบกัน ชาติหน้าข้ามี ขอบคุณครับขอบคุณครับ ด้วยรักและอาลัยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอกราบขอบคุณหลายนะคะสำหรับคณะเจ้าภาพที่ให้เกียรติ เอ่อ อันเพ่นร้องผู้เดียวบ่จบดอก อันเพ่นก็เลยสิเอาน้องน้องมา อันนี้คือ อ่าลูกศิษย์ของคุณพ่อกำเกิงทองจันทร์เนาะค่ะ อ่า อันพี่ยิ้มบ่ต้องให้เรามาดอกเราเฒ่าแล้วให้เรานั่งอยู่หันละส่วนคนที่ยืนอยู่ ทางหน้านี่คือพันตำรวจ เอกเออบอกดีๆเด้อย่านว่าผิด ทองพูนทองจันทร์นะคะซึ่งเป็นลูกของคุณพ่อกำเกิงทองจันทร์นะคะอ่าเป็น เอี้ยให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> อ่า เฮา เฮาสิร้องเพลงเอ่อ ได้ดีพี่ดีใจด้วยเพราะว่า
ครับ
อ้าย ว่าแต่เห็นแล้วก็สิว่าเพลงอีพอเขียนได้น้อง เพลงนี้อ้ายมัก เนาะ อ่า
ขอบคุณครับ ไอ้ไพ่แค้นเนี่ยไพ่เอาแค้น ไพ่เอาแค้น
อ่ะ
อ่ะครับ มาแล้วครับ
ไปแล้วพี่ไม่ไปรับ พี่จะกลับย้อนคืนมา ไปแล้วพี่ไปรับ
พี่จะกลับย้อนคืนมา
อ้าว สารน้องแม่นบ่มีไม่เต ดึกดื่นคืนนี้ เป็นคืนอายสั่ง สองเฮาต้องไกลวังวัง โลกนี้ดังอายอยู่คน เดียว ใกล้วันวิวาห์ เลยมาสั่งน้องอีกเที่ยว เคยรักเป็นกลมเป็นเกลียว และเลี้ยวดูใคร ต่างหน้า จากดวงใจของชายจนจน น้องไกลอย่าได้
มองมน ลืมคนจนชีวิตอับปาง ถึงอายรักแท้ ต้องยอมแพ้ รักแค่ครึ่งทาง อายไม่เป็นสิ่งกีดขวาง
ได้ดี
อายแสนดี
ใจ ไปแล้วทำไมพี่ไปรับทำไมพี่ไม่กลับย้อนคืนมาอายเอ้ยคนหักเจ้าหลายคักเด้อเมื่อนี้น้องนงแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาส่งเจ้า ให้เจ้าได้ขึ้นสวรรค์สันฟ้าเด้อพี่เด้อมองใดเขาบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อเนาะคันมีทุกข์ก็ขอให้เจ้าพ้นทุกข์คันเจ้าสุขอยู่แล้วก็ขอให้เจ้าสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อพี่เด้อ
สาธุเด้อไอ้นิดก็ได้ลองลงมาทรงเจ้า นะครับทีมงานหรือว่าพี่น้องที่ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเมื่อนี้นะครับเปเลชานชัยทีมงานท่องจัดโปรโมชั่นและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอทรง ดวงวิญญาณของอายขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ สาธุ